ทุกคน อันนี้คือ ทางเข้าไปในบ้านนะคะ อยากจะให้ทุกคนดู เดี๋ยวเราขยะไปทิ้งก่อน นี่ อันนี้ถังขยะบ้านเรานะคะ หน้าบ้านเนาะ หน้าหน้าบ้านก็เป็นถนนแบบนี้เลยนะคะ ทุกคนสองเลนแบบนี้นะ นี่ถังขยะบ้านเรานะคะ อยู่หน้าปากทางเราเลย ขับรถไปไม่เข้าไปไม่ลึกนะคะ ทุกคนเดี๋ยวจะให้ดูนะลึกขนาดไหน ตรงนี้คือร้านก๋วยเตี๋ยวนะคะ หน้าปากซอยเราเลย หน้าปากทางเราเลย มีก๋วยเตี๋ยวขายเนาะ เอ่อเนี่ยทุกคนนะ นู่นคือคือกำแพงบ้านเราเห็นหรือเปล่าเดี๋ยวหมวยจะซูมให้ดูนะคะ ความลึกขนาดนี้นะ เดี๋ยวจะซูมให้ดูนะคะ นี่ตรงนู้นที่เห็น เป็นกำแพงตรงนู้นนะคะ ตรงนู้นคือ บ้านเรานะคะ เข้าไปหมวยก็ไม่แน่ใจว่าประมาณกี่เมตรนะ อันนี้แม่กำลังจะคุยกับใครอ๋อจะให้เขาตัดหญ้า <laughs> เขากำลังตัดหญ้าตรงนู้นอ่ะสงสัยแม่จะจ้างให้เขาตัดหญ้าให้นะคะ ส่วนตรงนู้นนะที่เราเห็นนั้นก็คือ อ่าร้านอาหารนะคะ อาหารตามสั่งนะ แม่สงสัยจะให้เขาตัดตัดหญ้าเข้าไปในซอยนะ เดี๋ยวตัดหญ้าเสร็จเรียบร้อยแล้วหมวยจะ ถ่ายอีกครั้งหนึ่งนะคะ ร้านก๋วยเตี๋ยวนี้ก็ขายดีนะทุกคนอร่อยด้วย ราคาก็ถูกด้วย รู้สึกชามละสามสิบบาทนะ ถ้าแม่บอกหมวยมาไม่ไม่ผิดนะ อ๋อถูกต้องค่ะทุกคนอ่านเห็นป้ายแล้วตรงนู้น ธรรมดาสามสิบพิเศษสี่สิบนะคะ นี่ นี่คือทางหน้าบ้านเรานะคะ ทุกคนนี่ จะเป็นลักษณะอย่างนี้นะคะ ปากทางนะ ทุกคนอาจจะ อันนั้น ตึกตรงข้ามนั้นเป็นตึกโรงพยาบาลนะคะ คือบ้านเราอ่ะจะอยู่หลังโรงพยาบาลเลยนะ โรงพยาบาลดอนตูมนะคะ ส่วนเยื้องไปด้านขวาหน่อยตรงนู้นนะคะ หน้าปากทางเนาะเป็น วัดสามง่ามนะคะ ที่ค่อนข้างจะโด่งดังเหมือนกันนะคะ ทุกคน วัดสามง่ามอำเภอดอนตูมนะ วันนี้เป็นวันอาทิตย์นะคะ จะมีตลาดนัดนะคะที่ อ่าที่บริเวณหน้าวัดน่ะนะคะ ตรงข้ามกับหน้าวัดก็เป็นโรงเรียนนะคะ อันนั้นแหละตลาดนัดจะอยู่ในโรงเรียนนะนะคะ แล้วก็ตามถนนด้วย ถนนหน้าอำเภอดอนตูมก็จะเป็นลักษณะสี่เลนนะคะ ทุกคน นี่นี่คือทางหน้าบ้านของเรานะคะ ทุกคนเข้าไป เป็นลักษณะแบบนี้เนาะ จะให้ดู จะมีคลองอยู่ด้านหน้าด้วยนะคะ เป็นคลองน้ำนะ อย่างที่เราเห็นนะคะ เดี๋ยวหมวยจะออกไปตลาดนัดนะคะ เดี๋ยวจะไปเก็บภาพบรรยากาศตลาดนัด อ่าวันอาทิตย์ ให้ดูนะคะ ทุกคนจอดรถนะคะ เราจอดในวัดสามง่ามนะคะ อ่ะ ไป แม่สงสัยจะพาไปไหว้พระก่อนนะคะที่ในวัดสามงามเนาะ เราไปไหว้พระก่อนคนเราจะเข้าไปไหว้ พระในนี้นะคะ รถเยอะคนเยอะตลาดนัด ข้างในนู้นนะคะ เนี่ย บริเวณเนี้ยรอบๆข้างในวัดด้วยข้างหน้าวัดด้วยถนนใหญ่ ในโรงเรียนด้วยนะคะวันนี้ตลาดนัด ค่อนข้างที่จะใหญ่นะคะ ตลาดนัดวันอาทิตย์เช้านะคะจะเริ่มแบบหกโมงเช้าเลยเดี๋ยวเราจะเข้าไปข้างในนะคะ ไหว้พระกันเนาะ อืม ไป ไหว้พระกันค่ะทุกคนนี่หลวงพ่ออ๋อนี่ในหลวงรัชกาลที่สิบนะคะ กับหลวงพ่อ ค่ะทุกคนหลวงพ่อ เต๋ ใช่ไหมแม่หลวงพ่อเต๋
ใช่ใช่
อ๋อ
หลวงพ่อเต๋คงทอง
ท่านนะคะอยู่ด้านหลังเลยนะคะอยู่ในนู้นเนาะ
มีเมตตา ทุกคน
ไม่รู้
ขออะไรก็ได้หมดทำทุกอย่าง
เห็นไหมนะคะ อ๋อ อ๋อ เดี๋ยวหมวยขอพรก่อนพ่อ หลวงพ่อเต๋ตู้บริจาคค่าน้ำค่าไฟเดี๋ยวเราจะไปตู้นู้นเนาะทุกคนเนาะ หลวงพ่อท่านอยู่ในข้างในนู้นนะคะ หลวงพ่อเต๋ดังมากค่ะจะมีทุกอย่างเลยผักพืชผักผลไม้ ของหวาน โหลำไยกิโลละห้าสิบที่พัทยาขายแพง พุทรามังคุด ขนมจีนน้ำยา อืมมันทุกคน มันมันเทศ อุ้ย ผักสะเดานี่น้ำพริก แคบหมู หมูห้าบาทหมูสิบบาทไก่ปิ้ง อันนั้นอะไรอ่ะ อ๋อ ด้านนี้ก็ปลาทู ผัดเผ็ดไก่บ้าน นี่เราเดินผ่านด้านของกินมานะเยอะ ด้านนี้ก็แบบ gift shop นะคะเหมือนโบผูกผมวิ่งไปแล้ว <laughs> แม่ มุ่งตรงไปสิ่งที่ต้องการ ลูกชิ้นย่าง ข้าวโพดข้าวเหนียว สิบบาท ทาริยากิ ร้านนี้ก็เป็นชุดกีฬา มันก็แตงโม แตงโมแดงมากเลยทุกคน กลับมาค่อยซื้อ อันนี้ก็เป็นเหมือนอะไรอ่ะ ขนมอะไรเอ่ย แบ่งขาย มีบ๊วยมีอะไรด้วย ปลาทูฝรั่ง เสื้อผ้ามือสอง อันนี้ขนมครก ขนมครกโบราณ มะเขือ หยิบกี่แบกมาไหน
แต่ยังดีขับรถเก่ง
<laughs> Vilken kort uh, fisken?
เนี่ย
ปลาทู
เจ้านี้ก็อร่อย
จ้ะ
ปลาทูป้อมนะ
เอาได้
นี่เขาไม่ได้ขายที่ไอ้นี่ไง
เออ
ที่แม่กลอง
เอา
เขาเลยมาช่วย
เอากี่เข่ง
เป็นเคบับนะคะ ไทยเคบับ <laughs> เคบับสไตล์ไทยนะอันนี้ลูกชิ้นปิ้ง อันนี้เคบับไก่ จะเป็นลักษณะแบบนี้นะเคบับ ที่ไทยแลนด์นะคะ เขาก็จะห่อเป็นขนมปังแบบด้านนู้นนะคะ น้ำอ้อยนะคะ ทำมาจากอ้อยเลย
อยู่ประจำนะคุณแม่
น้ำอ้อย น้ำอ้อยสดๆเลยค่ะทุกคนนี่ Sockerrör juice pressa ut för med sockerrör riktigt äkta sockerrör นี่เลยนะคะ ขวดๆเลย ไม่รู้นะคะว่าตลาดเขาย้ายมาอยู่ฝั่งนี้ฝั่งเดียวเลยฝั่งในวัด สามง่ามนะคะ วัดสามง่ามดอนตูมอะนะ เพราะว่าด้านอีกด้านหนึ่งที่โรงเรียนเขาไม่อยากให้ไปขายฝั่งนู้นแล้วนะเขาก็เลยย้ายมาเป็นฝั่งเดียวกันหมดเลยที่ตลาดในวัดสามง่ามนะคะ เนาะ คน ผักเอ่ยอะไรเอ่ย ถั่วเอ่ย ไทยทุกคน แตงไทยอร่อย ปูกินกับน้ำพริก เกี๊ยวใช่ไหม <laughs> ขนมเบื้องไม่ใช่โตเกียว คน เดินตลาดนัด โอเคเลยนะ ของถูกๆทั้งนั้นเลยทุกคนมีผักผลไม้โอ้ครบ เนี่ยเดี๋ยวจะให้ดูนะบริเวณด้านหลัง มีของเยอะแยะเลยค่ะตลาดนี้ ตอนนี้ไม่รู้แม่เดินไปถึงไหนแล้ว ทุกวันอาทิตย์นะหมอจะ ตื่นแต่เช้าหน่อยนะพยายามตื่นแต่เช้าหน่อย แล้วตอนนี้ก็จะแปดโมงแล้วมั้ง ก็จะมาตลาดนะคะทุกวันอาทิตย์เนาะเวลาเรามาพักที่ดอนตูมนะคะ ว่าหมอชอบเดินตลาดนัดแบบนี้มัน มันเหมือนแบบ ช่วงสมัยเด็กเราเดินตลาดนัดอะไรเงี้ย
ขายกันในราคาเพียงยี่สิบบาทเท่านั้นหรือจะเป็น
Allting tjugo baht här, sa de.
ขวดผ้าเช็ดมือกระดาษ
ยี่สิบบาทยี่สิบบาท
เบ็ดเตล็ดอื่นๆอีกเยอะแยะ
Allt tjugo baht.
ครับ
Du, vattenhinken är tjugo baht där eller?
เชิญค่ะ เชิญค่ะ เชิญแวะสอบถามกันก่อนได้
เป็นร้อยเป็นพันชนิดมากแบบมากลายหลากสีหลายไซส์ เลือกซื้อหากันได้ตามใจชอบเลยครับ เรามีรองเท้าของเด็กเด็กอ่อนเด็กเล็กเด็กโต
Sötpotatis เมื่อกี้ซื้อไปนะคะสีม่วงด้านนู้น โลละยี่สิบห้าบาท ถูกด้วย โอเคเดี๋ยวเราเดินไปตามแชนกับแม่ไปเลยนะคะ
ก็ได้นะครับ ร้อนร้อนแบบนี้ ได้นะครับ
ห้าบาทห้าบาทเลยค่ะ เท่าไหร่จ๊ะ พริกบ้านเรามันรู้สึกมันจะแห้ง สิบบาทเหรอ เอาถุงหนึ่งจ้า เอาถุงเดียวพอจ้ากินไม่หมด
แชนกินข้าวเหนียวหมูปิ้งแล้วก็ลูกชิ้น มีมาไปซื้อสตอมาด้วยนะ
อะไรจ้า
นี่สตอซื้อมาร้อยหนึ่งแหละแต่ทีนี้มันเอามากินแค่ฝักเดียวก่อนนี่หมูปิ้งนะทุกคนอยู่ในถุง อันนี้ อะไรอะกระดูกหมูย่างเหรอ อันนี้โอ้สารพัด หมูปิ้งอร่อยไหมแชน
อร่อยครับ
อร่อยครับ กับข้าว ไปซื้อมาจากตลาดนัดนะคะ กินแค่นี้แหละก่อนมื้อนี้ อืมหมูปิ้งอร่อยหมดก็นี่ข้าวเหนียวด้วยมีข้าวด้วยจะกินสตอด้วยน้ำพริกด้วยเออเอาน้ำพริกก็เนี่ยทุกคนนะ น้ำพริก อืมมีแต่ของอร่อย อ่ะกิน อ่ะกิน อ่ะกิน